สวัสดีครับ พอดีมีคอมเมนต์ในเพจ ไปมั่วซั่วการท่องเที่ยวนะครับ สอบถามมาส่วนใน YouTube พงษ์จินดาก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ จะมีอยู่ในเพจ ถามมาว่าการที่เราจะนำรถข้ามแดนต้องทำยังไงมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ การนำรถข้ามแดนไปกัมพูชาจะไม่ใช้พาสปอร์ตรถเหมือนไปประเทศลาวนะครับ ส่วนทางประเทศลาวเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีตอนที่ผมไปกะว่าเดือนหน้านะครับ ผมรอกล้องตัวใหม่อยู่ วิธีการไม่มีอะไรนะครับ เอกสารก็ใช้แค่เล่มทะเบียนรถตัวจริง ไปยื่นที่ด่านศุลกากรทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งไทยเสร็จก็ฝั่งกัมพูชา แต่ว่าเราต้องเป็นเจ้าของรถตัวจริงนะครับ หรือถ้าไม่ใช่เจ้าของรถต้องเซ็นมอบฉันทะเซ็นมอบอำนาจในการให้นำรถข้ามแดนเข้าราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ ก็ใช้แค่เล่มเดียวนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาทำคลิปให้ดูละเอียดอีกทีครับ